มันสิบ่ได้สามงวดสิติ
ป๊าดจะสามงวดแล้วบ่พ่อ
อืม สองตัวสามงวดเลยบอกพ่อ
โอ้ยพูดแล้ว ดวงดีเด้
อืม
อืม
เบิ่งดวงก่อน
คันดวงดีได้สามตัวเลยบอกค่ะ
พูดแล้ว
ปาด
รวยซาตัว
ด้วยทราบ
แม่นสองตัวมันน่ารวย
ค่ะ สามตัวค่อยร้อยไว้เนาะค่ะ
แม่น18 19 7 16 4 1 8 9 10 2 7 14 2 12 11 28 12 5 2 7 14 2 11 6 7 8 5 ลบ 6เหลือ 1 1 ลบ 6เหลือ 5 51 ปี ตกยาก เห็นบ่ยากได้นี่เลขสองเป็นทรัพย์ทับคู่ของบ่หาก็ได้ดอกเมียหาไว้ถ่าอยู่เฮียน
อืม
ก็ดีแท้
สร้างว่า
เอาบ่สร้างว่าจังได โชคลาภคู่ครองเป็นทรัพย์
ครับ
มันสู่เมียได้บ่หาเงินเดี๋ยวนี้ เมียในดวงนี้
ครับ
ไปดูทรัพย์โชคลาภ อย่าใส่แต่บุญเก่าหลาย บุญเก่ามันเอามานำบ่อึดบ่อยาก
อืม ครับ
ไปดูตำแหน่งโชคลาภเลขเกียรติหมายถึงคู่ครอง ไปดูตำแหน่งคู่ครองเลขสองคือเลขทรัพย์ เดี๋ยวนี้มาตกญาติเลขสองเป็นทรัพย์ ทับคู่ครอง เลขคู่ครองโชคลาภเลขโชคลาภทับทรัพย์ ดวงมันอยู่น้ำเมียคนนี้เดี๋ยวนี้
อืม
โชคลาภดีอีหลีเนี่ยนะ
ครับ
ในดวงนี้
ครับ
มดนี้ใดดอกดวง
ดีป่ะพ่อ
เลี้ยงเงินเลี้ยงทองขันลูกว่าเป็นต้อเนี่ยโอ้ยกล่องโจโกอยู่
อืม
ลูกขนไปหลายเติบอยู่ดอก วันพ่อสอยังเนี่ย
2515
นึงคือกัน
ครับ
เอาสิให้ตัวใดละเมื่อให้เท่านี้ตัว
อืม ได้ตัวเลขแล้วนะครับผม
มันก็จะให้15ตัวเดียว
ไอ้ยา
15ตัวเดียว
อายุ51ถ้าตีกับถ้าออกพศมันตรง15ตัวเดียวกันระหว่างปีกับพศ
อืม
ตกตำแหน่งญาติเลขสอง ไปดูเลขสองคือโชคลาภ12คือเลข11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เป็นเลข7 เพราะ2ตัวนี้ทับ7 7โชคลาภ7มาแน่นอน
อืม
ในดวง
ครับ
แต่หาก็มาได้ดีแล้ว
หากันมาได้ป่ะ
2ตัวนี้ไปทับ7 2 7ตำแหน่งเลข2คือเลข1คือเลข11โชคลาภไปดูโชคลาภเลข7ห่วย7มันมาบ่มันหลายงวดแล้วบ่
รายงวดแล้วป่ะ
โชคลาภเลข7
ครับ
แต่เป็นเลขทับคู่ครองไปดูคู่ครองกับข้อสอเดียวกันอายุเท่ากัน15เป็นตัวเด่นเด้อ
ครับ
115เป็นตัวเด่น
บ่ให้หลายดอก ให้3งวด
โอ้โหสามงวดกว่า
อืม
งวดละตัว
หมดแล้ว
15 17 27
อืม แต่ว่าดวงนี่ดีบ่พ่อ
บ่ห้อยดีตัวเนาะ
โอ้ครับ
บ่เสียแต่ว่า
ครับ
คู่ข้องหาเงินมาน
ครับ
ปีแล้วมาแต่ปีอายุ50ตกทรัพย์โชคลาภคู่ครองเหมือนเดิม
อืม
แต่เลยเดือนเกิดตุลาพฤศจิกาท่านว่า จะเดือดร้อนนับลูกแน่
ครับ
ตกมิดเลข5หมายถึงบริวารลูกไปดูบริวาร8โรคภัยลูกคือที่เก็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุ
อืม
ดวงอาจารย์แหล่บ่ค่ะ
เลยเดือนตุลาไปดอก
ครับ
อืม
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา กุมภา ไปฮอด ตุลาพฤศจิกาท่านว่า พยายามทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรในเด้อ
ครับ
ฮะ
พยายามทำบุญเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
อ้าว เดี๋ยวดีอีหลีเลขเขาเด้อ
ครับ ครับผม
อืม
มีตัวไหนบ้างครับผมอาจารย์แหละ
มี
51 15 15
51 15 17 27พี่น้อง
อืม
15 17 27นะครับผม
อายุเจ้าของ
เลขของอาจารย์แหล่นะครับ
ดวงอาจารย์แหล่เนาะเอาเขียนดวง
เอา
วันนี้
อาจารย์แหล่กัน
วันนี้จะรวมเลยของหมอดูด้วยนะฮะ
แม่ 15
17
17
15 17 27นะครับ
27วันนี้ ของพ่อเลยครับ
รวมกันเลยนะครับวันนี้
ค่ะพ่อฝันบ่ค่ะ
โอ้ ตามความฝัน
พ่อหมอฝันบ่เนาะค่ะ
ฝันว่าได้ร้องไห้
อืม
ยังไงไป
หลังจากปล่อยเลขมาแล้ว
ศูนย์แมน ศูนย์หลายไห้ ให้เครียดให้เมียว่าซั่น
ค่ะ
ว่าเมียจักไปใส่
ครับ
โมโหหลายศูนย์จนไห้
หายจังหายจังศูนย์
แม่น
แต่ตองวดที่ผีมาให้สามตัวเด็กค่ะฝันจังใด
เพิ่นบ่ให้บอก
โอ้ ผีนะบ่ให้บอก
เขาบ่ให้บอกก็อำมาตามเขาหั่นล่ะ
อ๋อเพิ่นเขียนให้โลดบ่ค่ะ
แต่หมอว่ามันก็บ่มักดอกเขาห้องว่าจังซั่น ไปมักตัวพี่ตัวเก่าเด้อ250
250
250นี่มากกันบ่ค่ะ
มันที่ถืออาจารย์แลพี่ ฝันว่าให้แล้วก็ถือมีดดวงหนึ่ง
โอ้ ย
เป็นหนึ่งแน่นอน
อืม
โอ้ ฝันมาเลยเหรอพ่อ
ฝันไปถือมีด
นี่
อืม
ซื้อหยังไปซื้อมีดดาบดวงกาพี่
อืม
ที่ไปฟันข้อเมียว่าซั่นสูญหลาย
ครับ
ในฝันนี่
อืม
ให้พร้อม มันศูนย์ว่าให้ว่าเครียดดิโมโหศูนย์หลายนะ
ครับ อืม
แต่ถือมีดอยู่ไม่เรียกว่า15มันที่เป็น0 5มันตัวศูนย์
นั่น ตัวเดียวกันขอรอที่ว่า
มีดที่เป็นหนึ่งหรอ
อืม
15เป็นอาจารย์แลนละ
50
250
250
250เนี่ย
บัดนี้เลขดวงมาแห้ง
แอปซี่โทรมา
ค่ะ
โอ้ย พ่อใหญ่ข่อยถามในว่าซั่น
อืม
ถามอีหยังล่ะ เต่าเข้าบ้านข่อยว่าซั่น เอาเต่าเข้าบ้านนั่นสิเป็นอีหยังเป็นนิมิตที่ดี เขาทิศใดตะวันตกว่าซั่นโอ้ยเพิ่นเอาโชคมาให้ตัวหัน
อืม
อืม
บ้านเลขที่หยัง250
โอ
โอ้
โอ้้
ตัวเดียวกันเลย
ก็เลยเน้นเนาะ
เป๊ะเลย
บัดนี้ผีมาเขียนให้887นี่เอาบ่ค่ะ
เอาคือเก่า
แต่เพิ่นบ่ให้เว้าแม่นบ่ตัวนี้
แม่น
เพิ่นว่าจังใดจังบ่ให้เว้าปู่
เอาเพิ่นอย่าบอกไปเด้อว่าซั่นบ่บอกที่ล่ะ
เขียนให้เลยบ่ค่ะ
เขียนให้เนาะบ่ได้บอกแม่เนาะพ่อเนาะ
เขียนให้เนาะ
เบิกทรัพย์เป็นคนเว้า
เขาว่าจังซั่นเนาะ
เบิกทรัพย์ผลเว้าพ่อหมอบ่ได้เว้าเนาะ
บ่แล้วบ่ได้บอกเด้
เออ ผีมาเขียนเลขให้ 887
อ่า 2425นี่ค่ะ
คันบอกคนสิมาหาอีกว่าซั่น
เลขดวงแม่นบ่พ่อ2425ที่ปล่อยมาที่แรก
เลขดวง
ดวงมาแรงแมันบ่ค่ะ
มาแรง
ดวงมาแล้ว
มักหลาย24นี่ ซื้อมาแล้ว24เนี่ยครับ บ่แม่น8คู่หรอกบ่
อืม
อืม
ลอตเตอรี่
ลงทุนมาแล้วหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แล้วมาฝันว่าให้แมันบ่ค่ะพ่อหมอ
24
แม่น
ฝันว่าให้ร้องไห้ ศูนย์
ร้องให้ถือมีดเด้สิไปฟันเมียว่าซั่น
อืม
ห่วย เป็นบ้าอีหยังนะ
อืม
คันใน ฝันนั่นว่าถ้าฝันว่าร้องไห้จะหมดเคราะห์หมดโศก จะมีโชคมีลาภว่าเอาแทนที่สิมีเคราะห์กับสิเป็นจังซั่น
ครับ อืมไม่ทำไม่ให้แดงใจห้องให้อยู่ป่ะ
แม่น
อืม
จานแลให้จนม้อนเปียกค่ะ
อืม
โอ้หมอยังสิมาให้อยู่พี่น้องสิบ่มา 15ซะบ่
โอ้
อาจารย์แหล่นะครับของหมอดูตาทิพย์นะครับ FC ครับผม
2 ทับ 7กับ 27 17
นะฮะครับวันนี้มีทั้งเลขดวง
15 หมายเพิ่นว่าออกอายุที่ล่ะ
ของอาจารย์แหล่ด้วยนะครับเนาะ
อืม
อายุพศมันเป็นตัวเดียว
ครับแล้วก็หมอดูตาทิพย์นะครับผมอาจารย์แหล่อดไม่ไหวต้อง
ครับ
15 อายุ56
ได้ มา หาหมอดูตาทิพย์เลยนะครับเนาะ
แต่ส่วนมากก็ออกอายุมันปีนี้
ครับ ไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะครับ FC ครับผม
ครับ
ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวดูตัวเลขของอาจารย์แหล่นะครับผม
เมื่อ สิบ่ได้เงินแล้วจะบอก
บอกไผ
เราเขียน
17
887
เขาบอก
เขาบอกเลย
พี่บอกเลยบอก
1527 นะครับ
ไปยังบ่บอกไปที่ล่ะ
นี่นะครับ
กูพ่อให้เขียนออก
อืมเพิ่นเขียน ผีขี้ซี่สิบ่
แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของอาจารย์แหล่
ก็อะไรก็
887เพิ่นว่า
887
พอหมอบ่ซื้อจักเที่ย
เป็นคลิป ของ หมอดูตาทิพย์นะครับผมแล้วก็อาจารย์แหล่นะครับ ดูดวงนะครับ อาจารย์แหล่กลัวนะฮะไม่ยนจนไม่ยอมออกจากบ้านเลยนะครับ FC ครับ ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ